ลงนี้เนี่ยมันมันซึ้งมากแล้วมันทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้เราอยู่ด้วยกันตรงนี้เนี่ยคือความรัก แล้วมันแล้วความรัก ที่เรามีให้กันเนี่ยทุกคนเลยนะข้างหลังด้วยนะจ๊ะแม่ ใช้คำว่าแม่แล้ว ป้าป้าที่แก่กว่าแม่อีกนะ ดีเหรอ อ่ะลองบอกว่าให้ร้องเออเดี๋ยวจะมากไปกว่านี้ สิ่งสำคัญทุกคนช่วยกันร้อง เป็นเพลงที่มีความหมายต่อเราทุกคนแฟนคลับน้องแคนด้วยนะครับแฟนคลับเก่งด้วย ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงฉันไม่กล้าจะสัญญาด้วยคำใด รักเรานั้นจะไปอีกไกลหรือวันไหนจะต้องร้างลาฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เทให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเธอไปถึงวันลาจาก ให้รู้ว่ารักน้องคนนี้นะยังไงนะ ที่รู้ว่ามีตอนนี้ฉันก็มีแต่ความอุ่นใจ รักที่เราให้กันคือสิ่งดีงาม แม้สุดท้ายจะเหลือเพียงฝันหรือจะเป็นอย่างไรก็ตามฉันจะทำวันนี้ให้ดีดังใจ ทุกคน ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เทให้ทั้งหัวใจ ส่งมา นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเธอไปถึงวันลาจาก ฉันไม่รู้ ไม่รู้พรุ่งนี้ จะเป็นอย่างไร ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้ เท ทั้งหัวใจของคุณ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มา ถึง มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ใจที่ฉันมี อยู่ในใจเธอไปถึงวันลา
วันใดวันหนึ่งวันนั้นนั่นแหละ เราจะไม่พูดว่าวันลาจาก อะไรนะ เหรอ ไม่ไป ไม่ไป
นี่ไงส่ง